ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรฉลองนักบุญอัลฟอนโซมาเรียเดโลกัวรี พระสังฆราชและนักปราชญ์ ท่านเป็นผู้ตั้งคณะมหาไถ่ หนังสือที่ท่านเขียนก็น่าอ่าน เช่น เตรียมเผชิญความต่างไง ท่านบอกว่าพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเป็นนักบุญตามสภาพของตน ส่วนพระข้อรำพึงจากบทอ่านที่หนึ่งนั้น พระเจ้าตั้งกฎเกณฑ์ให้ชาวอิสราเอลนำไปปฏิบัติ เช่น กำหนดวันฉลองในฤดูไม้ผลิ ก็มีฉลองปัสกาและสมโภชอื่นๆ ต่อมาก็มีฉลองสัปดาห์ในฤดูใบไม้ร่วง ก็มีฉลองวันชำระบาปและวันฉลองเต้น ส่วนเราคริสตชนก็ฉลองปัสกา วันผู้ตาย วันพระคริสต์เจ้ากลับเป็นขึ้นมา คือปัสกา และวันพระจิตเจ้าเสด็จลงมา พระวรสารในวันนี้ เราก็เห็นคนตาดีมองเห็นพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้า แต่คนตาไม่ดีเห็นพระองค์แต่ภายนอกจึงดูถูกวงวันของพระองค์และฐานะของพระองค์ว่าต่ำต้อย พระเยซูเจ้าจึงตรัสความจริงสำหรับคนทุกสมัยว่า ประกาศกมักจะถูกเหยียดหยามในถิ่นของตน พี่น้องครับ มนุษย์ทุกสมัยทุกสังคมก็เช่นกัน ชอบดูถูก คนในสังคมของตน ทุกวันนี้พระวาจาของพระองค์ก็เป็นจริง เราชอบดูถูกคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าไม่มีอะไรดี ต้นตอจริงๆก็คือความจองหองและความอิจฉานั่นเอง ฉะนั้นเราจึงต้องสวดขอพระพุทธเจ้าโปรดให้เรามีตาดีมองเห็นคุณงามความดีของคนอื่น เริ่มต้นจากครอบครัวของเรานะครับ และสังคมที่อยู่บริเวณที่เราอยู่ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์